สรุปข้อสอบสังคมตรงจุดพร้อมสอบกับพี่โดมวันนี้นะครับเรามาอยู่กันที่สาระหน้าที่พลเมืองครับใน part ข้อสอบของกฎหมายนั่นเองนะครับถ้าน้องๆพร้อมแล้วไปทำข้อสอบข้อนี้กับพี่โดมได้เลยครับนะมาดูโจทย์ข้อนี้กันก่อนเลยนะตัวละครนะตัวแรกครับชื่อว่านางบุญน้อยอืมนะชื่อเนี่ยดูน่าสงสารดูอาพับเหนื่อยไหม น้ำตาไหลเลยเหนื่อยไหมอ่ะอาศัยอยู่กับใครบ้างตัวละครหนึ่งนางบุญน้อยอาศัยอยู่กับพ่อสองนะฮะอ่าแม่สามอ่ามีตัวละครสามคนแล้วนะนะและน้องชายอ่าชื่อว่านายบุญเนื่องอ่ะตัวละครตัวที่สี่นะครับ ตัวนางบุญน้อยเนี่ยนะครับเป็นไม้โอ้โหแบบอืมนะชื่อก็ไม่ค่อยแบบจะสวยแล้วนะยังเป็นไงอีกอืเป็นไม้นะฮะเป็นไม้แต่มีลูกสาวนะคำว่าเป็นไม้เนี่ยแปลว่าอะไรนะความหมายของคำว่าเป็นไม้แปลว่านะไม่มีคู่สมรสอืมนะไม่มีคู่สมรสอ่านะไม่มีคู่สมรสอยู่เนี่ยอ่าที่ยังมีชีวิตอยู่เนอะไหมอ่ะแต่มีใครมีลูกสาวลูกสาวอ่านะลูกสาวเพียงคนเดียวด้วยชื่อน้องนิดหน่อยอ่ะข้อนี้มีตัวละครห้าคนแล้วนะคราวนี้นะโจยังบอกว่าต่อมานางบุญน้อยเป็นไงตายอาภัพจริงๆบุญน้อยตายอีกนะโดยไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้และมีมรดกอ่ะไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้นะและมีมรดกทั้งหมดเนี่ย หนึ่งล้านนะฮะสองแสนบาทนะคำถามเลยถามว่านะน้องนิดหน่อยก็คือตัวละครตัวที่ห้านี่แหละฮะเออน้องนิดหน่อยตัวละครตัวที่ห้าของเราเนี่ยนะฮะจะได้รับมรดกเนี่ยเท่าไหร่นะครับอ่ะโอเคเรื่องนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรเอ่ยนะให้ทายเลยอ่ะหนึ่งครับเป็นเรื่องของทายาทอสูรขอสองครับทายาทโดยธรรมอ่ะตอบมาหน่อยเลยตอบมาหน่อยตอบมาเอ้ยอ่ะอ่ะตอบกันมาล้นหลามเลยทีเดียวทายาทอสูรเหรอลูกเอ้าคายตะขาบออกมาเลยนะเออใครตอบทายาทอสูรเนี่ยเป็นเรื่องของทายาทโดยธรรมนะฮะอ่ะมาดูเนื้อหาข้อสอบกันเลยดีกว่านะครับนะหลักของทายาทโดยธรรมนั้นนะมีอยู่ว่าอะไรฮะเทคนิคของพี่โดมให้อย่างนี้เลยนะครับหกลำดับครับอืม นะหลักเวลาเจอว่าทายาทโดยธรรมเนี่ยในหัวมาเลยนะหกลำดับบวกหนึ่งคู่สมรสครับอืมนะให้จำอย่างนี้นะเออหกลำดับบวกหนึ่งคู่สมรสเพราะฉะนั้นทายาทโดยธรรมมีทั้งหมดกี่กลุ่มเจ็ดกลุ่มนะครับน้องๆหลายๆคนเนี่ยมักจะชอบท่องแค่หกลำดับเท่านั้นไม่จริงนะจริงๆแล้วทายาทโดยธรรมมีทั้งหมดนะหกลำดับบวกหนึ่งคู่สมรสนะอ่ะเรามาเริ่มกันที่หกลำดับก่อนเลยหกลำดับทายาทโดยธรรมเนี่ยนะใครที่จะมีสิทธิ์ได้รับมรดกวิธีการจำง่ายๆเนี่ยคนแรกที่จะมีสิทธิ์เนี่ยนะเวลาเป็นทายาทต้องลงล่างหรือขึ้นบนทายาทอะนะเพราะเวลาเบ่งลูกกับเบ่งลงล่างใช่ไหมเพราะลงล่างเพราะกลุ่มแรกที่จะมีสิทธิ์ได้รับนะฮะมรดกนั่นก็คือนะฮะผู้สืบสันดานครับ ผู้สืบสันดานอุ้ยลายมือแป๊บหนึ่งหลายคนเริ่มเคืองลายมือพี่โดมแล้วผู้สืบสันดาน อ่าผู้สืบสันดานหรือถ้านึกไม่ออกใครผู้สืบสันดานก็คือบุตรนั่นเองอ่านะบุตรนั่นเองนะบุตรนั่นเองอะไรมือสวยน่ารักจ้ะนะอ่ะสองลงล่างเสร็จก็ต้องขึ้นบนใช่ไหม ขึ้นบนก็เป็นใครล่ะบิดาหรือมารดาหรือพ่อแม่นั่นเองนะฮะบิดามารดานั่นเองนะครับอ่ะชั้นที่สามเป็นใครบ้างฮะพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันหรือชั้นที่สี่นะครับพี่น้องร่วมแต่บิดาหรือร่วมแต่มารดานะห้านะครับฮะปู่ย่าตายายและหกลุงป้าน้าอานะครับเราเรียกทั้งหมดนี้ว่าหกลำดับนะทายาทธรรมแต่อย่าลืมจะมีคนอีกหนึ่งคนครับที่นะปาดเข้ามาร่วมรับมรดกเสมอนั่นคือคู่สมรสที่ยังมีชีวิตอยู่ก็เป็นทายาทโดยธรรมด้วยเช่นเดียวกันย้ำเลยนะอันเนี้ยนะน้องๆหลายคนเนี่ยมักจะลืมกันนะครับคราวนี้นะในส่วนของคู่สมรสเนี่ยมีเรื่องที่ต้องรู้เพิ่มเติมก็คือว่า คู่สมรสเนี่ยจะได้รับส่วนแบ่งในมรดกเนี่ยนะฮะเท่าไหร่เนี่ยขึ้นอยู่กับว่า ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะในลำดับชั้นหกลำดับเนี่ยนะเจอใครบ้างอ่าถ้าสมมุติว่านะฮะ ขึ้นมาแล้วปุ๊บเจอใครอ่ามีผู้สืบสันดานอย่างเงี้ยขึ้นมาแล้วเจอหนึ่งเนี่ยเจอหนึ่งคือเจอผู้สืบสันดานปุ๊บเนี่ย คู่สมรสจะได้เท่ากับบุตรเลยนะครับได้เสมือนหนึ่งว่าตนเองเป็นบุตรแสดงว่าได้เท่ากับชั้นบุตรเลยนะครับแต่ถ้าขึ้นมาปุ๊บแล้วไม่มีทายาทย้ำอีกครั้งว่าไม่มีผู้สืบสันดานนะไม่มีผู้สืบสันดานปุ๊บเนี่ยนะเออเนี่ยคู่สมรสเนี่ยฮะจะได้ไปนะห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครึ่งหนึ่งโอเคไหมในส่วนของหกลำดับข้างบนเนี่ยนะฮะทายาทในลำดับเดียวกันเนี่ยทุกคนจะได้นะฮะอืมนะฮะทุกคนจะได้อันนี้ดอกจันเอาไว้เพิ่มเติมนะครับทุกคนจะได้ส่วนแบ่งเท่าๆกันพี่ดมยกตัวอย่างง่ายๆเช่นนะถ้าบุตรเนี่ยมีสามคนก็ต้องแบ่งสามส่วนแบบเนี้ยเออบิดามารดาเนี่ยบิดาหนึ่งส่วนมารดาหนึ่งส่วนแบบเนี้ยโอเคไหมเพราะฉะนั้นเวลานับเนี่ยคำว่าเนี่ยนะทายาทโดยธรรมในระดับเดียวกันมีส่วนแบ่งเท่ากันคือนะมีกี่คนก็คนละส่วนคนละส่วนไปเลยอ่ะโอเคเพราะฉะนั้นเรารู้ concept ตรงนี้แล้วนะฮะไปทำข้อสอบกันเลยดีกว่าอ่ะข้อนี้มาดูว่าฮะเนี่ยนะ คิดง่ายๆเลยนะอย่างข้อนี้นะฮะพอเขาบอกว่าเป็นม่ายปุ๊บไม่มีคู่สมรสแปลว่านะคนที่จะมีสิทธิ์ได้รับมรดกในกรณีของเคสเนี้ยจะมีแค่หกลำดับเท่านั้นอ่ะคราวนี้ในหกลำดับเนี่ยมีใครบ้างลองมาวาดผังกันอ่ะลองมาวาดผังกันนะฮะหนึ่งครับมีพ่อนะฮะแล้วก็มีแม่ของใครล่ะเป็นพ่อแม่ของบุญน้อย อืมนะซึ่งบุญน้อยจะนะมีนะน้องชายชื่อบุญเนื่องอืมนะฮะบุญเนื่องอ่ะบุญน้อยมีลูกสาวชื่อนิดหน่อยอืมนะผังเป็นแบบนี้นะเพราะฉะนั้นถ้าใครเนี่ยทำแบบทั่วๆไปก็จะบอกว่าอะไรอุ๊ยนี่ไงหนึ่งสองสามสี่โอ้ยมีสี่ส่วนแบ่งเท่าเท่ากันปุ๊บแบบเนี้ยนะพอบุญน้อยเนี่ยนะตายใช่ไหมเออเนี่ยนะแบ่งสี่ส่วนแบบเนี้ยโดนหลอกเลยจ้า เพราะอะไรมีเรื่องที่น้องต้องรู้เพิ่มเติมอีกหนึ่งเรื่องนั่นก็คือในส่วนของลำดับทายาทโดยธรรมนะทั้งหกลำดับเนี่ยมันมีหลักเพิ่มเติมอยู่นิดนึงเราเรียกว่าหลักญาติสนิทตัดญาติห่างหมายความว่ายังไงอ่ะขีดตรงนี้เลยจ้ะนะนะทายาทลำดับชั้นที่หนึ่งกับสองเนี่ยเราจะเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็นญาติสนิทครับเอ้ยนะญาติสนิทนะเออนะคิดไม่ซื่อนั่นเพื่อนสนิทไม่ใช่ญาติสนิทนะอ่ะญาติสนิทและสามถึงหกเนี่ยเราเรียกว่า ญาติห่าง อ่า ซึ่งมันมีหลักอยู่ว่าหากนะฮะในกรณีของลำดับทายาทโดยธรรมเนี่ยนะฮะหากปรากฏว่ามีผู้เนี่ยนะมารับมรดกในชั้นที่หนึ่งหรือสองแล้วนะทายาทนะฮะในชั้นที่สามถึงหกเนี่ยถูกตัด ไม่ให้ได้รับมรดกเราเรียกว่าญาติสนิทตัดอืมนะตัดญาติห่างโอเคไหมครับเพราะฉะนั้นอย่างเคสเนี้ยนะฮะเข้าหลักข้อสอบคนนี้เลยญาติสนิทตัดญาติห่างเพราะใครมีน้องนิดหน่อยเป็นลำดับชั้นที่หนึ่งอยู่แล้วมีพ่อแม่เป็นลำดับชั้นที่สองอยู่แล้วเจอหนึ่งสองปุ๊บเป็นไงล่ะบุญเนื่องเนี่ยโดนญาติสนิทตัดญาติห่างเฉือนออกไปเลยเพราะฉะนั้นสรุปง่ายๆครับนะ คนที่จะมีสิทธิ์รับมรดกในข้อนี้นะปรากฏอยู่แค่สามคนหนึ่งครับนะมีใครบ้างเราจะเขียนเป็นแบบนะระบุเป็นจำนวนเลยนะหนึ่งครับก็คือน้องนิดหน่อยครับสองครับก็คือพ่อและสามก็คือคุณแม่นั่นเองเพราะเนี่ยฮะ ทรัพย์มรดกมีทั้งหมดเท่าไหร่ทรัพย์มรดกมีหนึ่งล้านสองแสนบาทนะเพราะแบ่งเท่าเท่ากันใช่ไหมแบ่งเท่ากันคือหนึ่งครับสองและสามมันหารสามไปเลยจ้ะเมื่อหารสามจะได้คำตอบเท่ากับเท่าไหร่เอ่ยหนึ่งล้านสองแสนหารสามคำตอบเท่ากับสี่แสนจ้า เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้เลยตอบข้อหมายเลขสองจ้า ใครตอบถูกนะเก่งมากๆเลยโอ้ยนะพูดไปยาวมากเลยเริ่มคอแห้งแล้วอะโชคดีนะนะมี C-vitt เลมอนนะนะดื่มหน่อยขอชื่นใจหน่อยเติมพลังให้กับคอ แล้วเดี๋ยวจะได้มีแรงไปทำข้อสอบข้อต่อไปจ้ะ
ติวโจทย์กันไปแล้ว มันจึ้งมากใช่ไหมล่ะ ถ้าอยากติวเข้มแบบเต็มวัน รีบสมัครเลยกับ C-vitt ร่วมก้าวติวเข้มให้น้อง ปีที่ สอง จัดเต็มคลาสติวเข้ม สี่ วิชา ภาษาไทย สังคม ภาษาอังกฤษและคณิตศาสตร์ ติวเข้มยืนหนึ่ง โดยอาจารย์ปิง ครูพี่ต้อม และครูเลดี้เก๋ๆที่จะมาติวเข้มแบบสดๆ ให้น้องๆ เหมือนนั่งอยู่ในสนามสอบจริง ในวันที่ สิบสองถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในรูปแบบออนไลน์ สมัครเลยที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซีวิตร่วมเก้า ดอท คอม หรือสแกน คิว อาร์ Code ที่หัวมุมจอ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Facebook YouTube IG และ TikTok C-vitt ร่วมก้าว บอกเลยว่าตัชมาก ร่วมจัดกิจกรรมโดย C-vitt เครื่องดื่มวิตามินซี สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มูลค่ายอดขายอันดับหนึ่ง กองทุนเพื่อความเสมอภาคทางการศึกษา กสศ และมูลนิธิ เก้าคนละเก้า